จวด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 
มา
ไว้ตำ
อยู่ใส่ น้อง พี่นี่น้ำหาน้อง
ไปรำให้ด้วยดิ
บ่เห็นปองไปตกใส่ หรือเจ้าลืมคนไกล บ่ห่วงใยดอกทางอาย หมายสิไปแต่งน้องน้ำตาน้องบ่ฮอดไง พี่บ่ควรบ่ได้ ไผมาเสื่องเจ้าไว้ ให้ทางอาย แม่นคุณมองเด้อละนางเอ้ยฮะโอ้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 ยนั่นละนะ โอ้ยเฮเดนางคิดถึงน้องน้ำตาไหลน้องเห็นแต่ห้อยความเก่าจะลาจากบ้านไปจอยบ่มาพี่บอกกล้าละทำท่าตัดใจพี่บอกกล้าละทำท่าตัดใจย้อนบ่ลืมคนไข้ห้องให้น้ำน้องโพดแต่ลาไปบ่เห็นหอดข้าวโพดแต่ลาไปบ่เห็นหอดข้าวเปลี่ยนน้ำหาเจ้าละนาตั้งยังคืนคนเมาพื้นเจ้าไปอยู่ทางไกลพี่สิน้ำหาใส่ให้อวยกลับคืนบ้านทำงานหาเงินมาแต่งถือหรือแพงบ่เคยว่าจะคำเป็นอย่างน้องจังกล้าทำมาเหยียบมาย่ำหัวใจของชายหนีไปน้องก็บ่สั่งซ้ำโถคนงามหัวใจพี่จะวายออโซน้องเป็นตาหนายออโซน้องเป็นตาหนายเคยรักจะตายจะกล้าทำได้ลงไปดงแล้วเจ้าลืมหอดแนวข้าวเหนียวข้าวกำเจ้าลืมหอดจำปลาแดกยามหนาวปวดเจ้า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 ในโซพีได้ลาคำเคยโตว่าจาละบ่มีอย่างรองก้อมแต่ลาคือดีได้เข้าหนึ่งก้อมแต่ลาคือดีได้เข้าหนึ่งพี่ดึงจะไว้ละใจเจ้าบ่หาเลี้ยวเบิ่งฟ้าละมืดบ่สดใสจักเจ้าไปตกใส่บ่ห่วงใยทางนี้ บทดีกลายเป็นบทโศกน้ำเมาตัวโจกพี่กินเป็นไห้ คอแข็งย้อนน้องจากไปกินเป็นกระใสพ่อได้เป็นยาน้ำตาพี่ไหลอย่าห่วงคนหลอกคนลวงเหตุให้มีน้ำตาถ้าเจ้าไปแล้วกลับมาถ้าเจ้านั้นกล้ากลับมาพี่ซับน้ำตาที่ไหลมาให้เธอไปเด้อน้องแม่นไอายสิมองกะยาสาทางพี่ให้หนีไปพุ่นทางเพิ่นห่างแปพี่บอกแค่น่ะเครื่องคุณดวงใจพี่บอกแค่น่ะเครื่องคุณดวงใจหิไปสาคนไข้อย่าอาไลทางอายใครเป็นแป้วเสียดอยู่ในใจพี่ใครเป็นแป้วเสียดอยู่ในใจพี่เจ้าหนีบ่มุมไปแล้วขึ้นมาพี่สิอาแขนหับดวงใจให้เจ้ากลับมาได้บ่ต้องอายเด้อน้องบ่ต้องอายดอกเด้อน้อง
มาเดินมายาวน้ำกันเด้อจ้า ฮะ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  โอ้ ไอ้คือพวกมวนเถอะวะ
โอ้โห แม่ มันจริงๆไอ้หลานยายนี่เอ้ย
เอ้ย
โอ
จดจ้ว้
ย
ด
ยาย
ฮะ
เอาเจ้าคือได้อันร้านห้องเพลงคือม่วนค่ะแท้เพิ่นเป็นไผว่าไผอยากหูแหม่
นี่ หลานข้าเนี่ยนะเอง
แต่ว่าอย่างหนึ่งอะ
นะ
ขี้เมาคักว่ะ
เอ็ง
ขออนุญาตด้วยครับ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าหลานข้านี่เป็นใคร
จักบ่หูแหม่
อ่ะข้าจะพูดตรงๆตรงนี้เลยนะเพราะข้าก็ไม่รู้ เอาอยากรู้โอ้ย
หูแน่
ก็อยากรู้ก็ถามมันสิ
ที่รักค่ะ
จ๋า
เอ็งเป็นใคร
ที่รักเป็นใครมาจากไหนคะ
ผมชื่อโก้เบญจภัทรครับจากเบญจาโปรเจกต์จ้า
ว้า
เดี๋ยวเอ็งกรีดนะเอ็งรู้ว่าเบญจาโปรเจกต์มันคืออะไร
ฮะ ไม่รู้
อ๋อเอ็งอธิบายทีที่มันเป็นโปรเจกต์ลอกท่อหรือว่าไง
เอา
โปรเจกต์เบญจาโปรเจกต์ก็คือพูดสลับหน้าสลับหลังแล้วนะดูดิ
เออ
โห
มันได้อีหยังละมึง
จักมันหยังหนูนี่ก็คือเบญจาโปรเจกต์ก็คือมาจากชื่อจริงผมนะครับชื่อเบญจภัทรทีนี้
เบญจภัทร
ใช่แล้วแล้วทีนี้น้องชายชื่อนายพงศพัฒน์ก็เป็นคน create ชื่อนี้ให้ก็เลยไปที่มาเบญจาโปรเจกต์
เป็นไนท์พงศพัฒน์
ครับอันนี้น้องชายผม
และเราเป็นน้องชายและเราเป็นโก้เบญจภัทร
ใช่
ทีนี้เราก็เลยจะเป็นงั้นเป็นเบญจาโปรเจกต์
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวนะดูจากสำเนียงเสียงร้องที่เสียงนี่หวานหวานลีลาการเล่นพิณก็ใช่ย่อย ไม่ได้ธรรมดาแน่นอนจะบอกว่าเพิ่งร้องเพลงเพิ่งเล่นเพลงนี่ไม่เชื่อก่อนหน้านี้ทำอะไรมายังไง
เฮ็ดนะ
ทำนาก่อสร้าง
บอแมน
<laughs> ให้เขาเล่าเถอะ
อ๋อ
รับจ้างอัดคน
เอารับจ้าง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เฮ้ย ไปหน้าสถานีแป๊บนะ
ก็คือเดิมทีก็เคยอยู่ในวงการมาก่อนนะครับตั้งแต่สมัย 17-18 ครับก็ อยู่ในค่ายชัวร์นะครับก็อยู่ค่ายชัวร์มาก่อน
อ๋อเหรอเอาเสียงอะไรอ่ะ
ก็มีเพลง
ข้อความมา
ยังไง
ลูกดีโทรตาม
เอา
ข้อความเดิมอีกแล้ว เมื่อไหร่มึงจะเลิกยุ่งกับผัวกู อ้าวเดี๋ยว
ตายแล้ว
ความเดิม
โอ้ยนอ
ก็เอาไม่เป็นไรเอามาสนใจคนนี้ดีกว่า
ก็คืออยู่ในค่ายชัวร์มาก่อนครับตั้งแต่สมัยเด็กๆ 17-18 อย่างเงี้ย
อยู่มากี่ปี
อยู่มา ปีหนึ่งครับ อยู่มาปีหนึ่งทำเพลง2เพลงนั่นแหละ
ก็เรียกว่ามีผลงานอยู่ในค่ายนั้น
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าพออยู่ในชัวร์ปุ๊บก็มาอีกค่ายอีกค่ายหนึ่ง
ใช่ครับ
มันยังไง
ทีนี้ก็ ไปรู้จักกับพ่อใหญ่หม่ำจกมุกอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อน้องหม่ำ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่นเล่นตลกเป็นบ่
แมน
FC พ้น
เพิ่นมาไขเอิญพ่อใหญ่
ไอ้ที่ว่าไปยืมตังค์
ไปยืมตังค์อันพ่อใหญ่หม่ำไปยืมตังค์อันนั้นไม่ใช่โนเอ้ยไม่ใช่มด แล้วก็เด็กแกที่เชียงรายอ่ะ
ยังไม่เคลียร์ใช่ไหม
ไม่เคลียร์
โอ้ขอโทษนะครับจานผมไม่ได้อยากเล่น สถานการณ์มันพาไป
หนูขอโทษ
เดี๋ยวแสดงว่ารู้เรื่องพี่หม่ำดี
ก็รู้แต่บอกไม่ได้
เดี๋ยวจบรายการแล้วเล่าที เอาหลังจากไปยืมตังค์พี่หม่ำเขาเลย
ไม่ใช่
เอายังไงต่อลูกยังไงต่อ
หลังจากที่ไปทำความรู้จักไปสวัสดีพ่อใหญ่หม่ำใช่ไหมครับเขาก็ให้ผมได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อยที่โตโน่เป็นพระเอก
ส้มปลาน้อย
แมน ส้มปลาน้อยนางเอกก็คือพี่อุ้มอิสริยานะครับเป็นนางเอกของ
เสียงคุณเลยเหรอ
เสียงผมเองครับ
เฮ้ย
ในหนัง
เดี๋ยวไอเสียงคุณในหนังที่มันแพนมาแล้วก็หมอ
โอ้ยไม่ใช่ ไปเรื่อยนะยาย
อ๋อเสียงเพลง
ครับ
สักนิดเดียวมาเพลงมันร้องยังไง ไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกนิดเดียว
กลับมาได้ไหมกลับมา
โอ้มันนับครับ
เขาเล่าพ่อเขาเล่าพ่อ
อ๋อ
ไม่เหมือนเราหรอกคดีเต็มเลย
เต็ม
200 กว่าคดียังไม่เคลียร์เลย
กันเองเขาไม่ว่าหรอก
เพราะเราไม่ได้เคลียร์เจ้าของ
ทั้งตำรวจเขาขี้เกียจจะรับ เยอะเหลือเกิน อ่ะหลังจากไปร้องเพลงประกอบละครอะไรนะเรื่องอะไรนะ
ส้มปลาน้อยครับ
ส้มปลาน้อย
เรื่องนี้ดัง
ดัง
ดังมากเพราะว่าตอนเปิดดูนี่ดังลั่นเลย
เปิดเลยเปิด
บ้านด่าเลย
คนละดัง
ยายผมกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยว อ้าวหลังจากนั้นแล้วไงต่อเลยชีวิตเอง
หลังจากนั้นก็พ่อใหญ่หม่ำก็ดันให้เข้าวงการอีกค่ายหนึ่งก็คือยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
โอ้ ยุ้งข้าว ได้ยังไง เข้ายุ้งข้าวแล้วได้ทำเพลงอะไรไหมลูก
ก็มีหนึ่งซิงเกิลด้วยกันนะครับก็ชื่อเพลงว่าย่านเจ้าของผิดหวัง
อ๋อคนละแก้วก่อนคนละแก้วก่อนคนละแก้วก่อน
เดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวก่อนนะยายกับผู้สาวพากันเด้อ
รายการบ้าอะไรวะเนี่ย
อันผู้สาวที่ซื้ออย่างนั้น
มันจะเล่า
บีบีบีอะไร
โบวี่โบวี่
โบวี่บีอักษรบีนี่ อันว่าเป็นอย่างดอก อันอักษรบีบ่แมนแต่ว่าอักษรซีแทนบอกอักษรบีก็ได้
เอาต่อดิ
เจ้าซื้ออย่างอักษรซี่อ่ะ
เอาซีครีมไง
อ๋อเหรอ
เออ
น่ารักจังเลย
ทำไมเอาความจริงมาพูด
เขาโกหก เอาลูกเอ้ยจะต่อที่ลูกต่อที่อาจจะเข้าแล้วยุ้งข้าวแล้วยังไงต่อ
ก็คือหลังจากที่ได้เข้าไปในบั้งไฟเพลนะครับพ่อใหญ่มัมก็เขาเรียกไง ปั้นดันเข้าไปต่อให้อยู่ในค่ายยุ้งข้าวนะครับอันนี้ก็ได้หนึ่งซิงเกิล รับบทเป็นเพื่อนพระเอกด้วยในเรื่องในหนังนะครับในเพลง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ครับก็เลยได้มีโอกาสหนึ่งซิงเกิลอยู่ประมาณไม่ถึงปีครับก็เลยขออนุญาต ขอออกไป
เขาไม่ได้ไล่ออก
เป็นคนอินดี้ครับชอบมาทำอะไรด้วยตัวเองนะครับ
เอาแล้วยังไงนี่สิ่งที่ตัวเองมาทำเนี่ยคิดยังไงมันมีความฝันยังไงถึงได้เอามันไม่ใช่ง่ายนะลูกเอ้ย เล่าสิลูกมันเป็นยังไง
ผมมี story กับน้องชายคนที่ชื่อนายพงศพัฒน์นะครับก็คือทำเพลงมาด้วยกันแต่สมัยนักเรียนอะไรเงี้ยน้องก็เลยเป็นผู้จุดประกายแบบอ้าย เข้ามาเฮ็ดเพลงนำกันเถอะ ก็คือเรามาทำเพลงด้วยกันเถอะอะไรเงี้ย
ทำให้เอาใช้คำตรงๆนะลูกนะทำให้คนอื่นมาเยอะแล้วเขาให้เขาโด่งเขาดังมาเพราะเพลงคุณนี่ดังทุกเพลงนะ
สาธุ
จริงๆลูกจริงๆเพราะว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยเล่นปุ๊บมันก็ดังเลย
สาธุโอ้ยเนาะ
อ้าวแล้วพอมาทำเองยังไงสถานการณ์มันเป็นยังไงตอนนี้ออกมากี่ซิงเกิลแล้วลูกเอ้ย
ที่ออกเองนะครับมีทั้งหมด3ซิงเกิลครับที่เป็นลายเซ็นจากผมและน้องชายเองเลย
ออกเองนี่เป็นห้ากหรือเป็นอีหยังที่มันออกเอง
ออกหัดนะเหรอมันออกหัด
ไม่พูดหรอก ออกเพลงมาถึงออกเพลง
ออกเพลง
นึกว่าออกหัดทำไมเด็ก
ก็บอกว่าเนาะ ก็บอกว่า อันที่ออกเองว่าสั่นออกเองออกเพลง
ออกเพลงออกพิษนี่ไง น้ำเปลี่ยนสี
อ๋อ อ่ะมีเพลงอะไรมั่งลูกเอ้ยที่ออก
ก็ตะกี้นะครับที่จบไปก็คือห่วงหลายจนหายจ้อย
ห่วงหลายจนหายจ้อย
อันนี้คือมี story ก็คือเราแอบเรามีแฟนคนนึงอะแหละแต่เขาสวยมากเราก็เลยแบบคล้ายๆคนแบบขี้หึงขี้หวงอะไรเงี้ยคือทำบ่อยๆก็ไม่ใช่นิสัยที่น่ารักเท่าไหร่อ่ะผู้หญิงก็เลยทิมเลย
บ่ไหวเลยข่อยบ่ไหวอะถ้าอยู่จังสี่ข่อยบ่ไหวเจ้าสิมาหึงมาห่วงอีหยังกระดอกกระเดียโอ้ยข่อยงุนข่อยหายใจบ่ออกข่อยรู้สึกว่าข่อยบ่ไหวเร็วข่อยโอ๊ยบ่ข่อยอึดอัดข่อยสิเว้ากับผู้บ่าวผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองผู้ที่สามก็ว่าได้เจ้าก็มา
จะว่าหลายเถอะ
จริงๆไม่น่าขัดมันนะลูกกูอยากรู้ว่ามันจะไหลไปได้ขนาดไหน
หน้าตาเจ้าก็งามดิ เจ้าคือเว่าดุเนี่ย
อีหลีตี
แต่ก็นะฮะคือ
เอามาว่าเพลงที่สองที่ลูกเอ้ยเพลงที่สองนี่มันเป็นยังไง
ส่วนเพลงที่สองนี่ก็คือเป็นกลอนลำนะครับในจังหวะลำเพลิน
อ๋อที่เราเล่นกันเมื่อกี้แล้วเราก็มีเสียงมดเสียงจิ้งหรีดมาเกะกะเต็มไปหมด เดี๋ยวจะได้ดู MV เต็มๆจริงๆนะ แล้วมาเพลงที่สามแล้วลูก
เพลงที่สามนี่ ซิงเกิลสดๆร้อนๆเลยแต่งจากชีวิตจริงเลยครับ ภายใน1 อาทิตย์เสร็จเลยครับ
หมายถึงว่าอาทิตย์เดียวที่ทำนี่คือเสร็จคือโดนรวบ
ไม่ได้
เสร็จครับ หมายถึงว่าเสร็จ แบบ
เดี๋ยวก่อน
นึกว่าเองโดนรวบ
อันถ้าอาทิตย์เดียวแล้วค่อยเสร็จนี่มันโดนคักบ่มัน
โอ้ยเสร็จมาเป็นแนวนาน
อ๋อดี
เสร็จทีละ
จักแล้วเนาะ
ก็สงสัยว่าจะถามปกติยายดิบางทีไม่ถึงนาทียายก็เสร็จแล้ว
อันนี้เป็นอาทิตย์มันบ่ไหวเลยติ
ขอโทษมันหลับเลย
อ๋อหลับเหรอ
ไม่ใช่หลับยังถึงขั้นหมดสติไปเลย
เยาวชนของชาติดู
โอ้ย
เขาหมายถึงว่าเขาทำหัตถกรรมศิลปกรรมอะไร เองนี่ก็คิดดีไม่ได้เลยนะ เอาเข้าสาระเนี่ยเขายิ่งว่าไอ้รายการที่มึงไม่มีสาระอะไรเลยเอามาเพลงที่สามนี่ยังคาอยู่เลย
เพลงสาม
เพลงที่สามมันเป็นยังไง
ก็คือฝันที่เจ้าฝากไว้นะครับ
ฝันที่เจ้าฝากไว้ ปล่อยมันตามสันดานนะลูก
โอเค แต่ยุคนี้ไม่น่าฝากฝันด้วยนะครับน่าจะหนีไปก่อน
คือจริงๆเราจะมาย้อนในเพลงเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยคบกันเนี่ยนะบางทีมันไม่จำเป็นต้องไปหึงไปหวงหรอกคือถ้าเราไม่ไว้ใจเขามันมีคำถามเดียวแล้วมึงจะคบมันหาพระแสงอะไรล่ะใช่ไหมมึงจับมันล่ามมือมัดปากขังไว้ในบ้านได้หรือไงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคนเรามันต้องมีชีวิตของตัวเองแล้วถ้ามันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมึงจะคบกันทำไมไว้ใจกันไม่ได้จะคบกันทำไม
เดี๋ยวอันนี้ว่าเขา
ว่ามึง
ตายแล้ว ใจเย็น
กูก็แวะนิดแวะหน่อยเข้าไปได้ อ๋อร้อนตัวแสดงว่าเป็นแบบนั้น ไม่น่ากี่คนกี่คนกันเลิกก็ไปถามเขาพูดเหมือนกันหมดคิมี่มันไว้ใจไม่ได้ เอ้าต่อลูกเอ้ยโจ้เอ้ย อะไรยังไม่ตีคุณกูก็หลอน
ก็นั่นแหละครับมาจากคล้ายๆเรื่องจริงโดยน้องชายน้องไนท์เนี่ยเป็นคนบังคับบอกแยกได้ feel ประมาณนี้ก็เลยเป็น feel ว่าฝันที่เจ้าฝากไว้ก็คือว่าเรามีแฟนเนี่ยเราจะสร้างอะไรให้แฟนเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างไหม
โอ้เขาคิดดี
แมนครับแมนครับ
ไปซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์
ไปซื้ออันเราน่ะไปซื้อเราเขาไปเซ็นอัน
เซ็นชื่อเมียหมด ซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ชื่อเมียซื้อบ้านทาวน์เฮาส์นี่ก็ชื่อเมียเสร็จแล้วมันไม่ช่วยผ่อนมันทิ้งไหน
ประมาณนั้น
ฝากไว้อีหลี
ฝากไว้มึงเป็นอย่างนั้นจริงๆ
นานแล้วเขาถึงถิ่น
นั่นเนี่ยผู้หญิงที่ดูอยู่นี่จำหน้าไว้นะลูกอย่าไปคบ
ไม่ไม่ไม่หยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกเอางี้ดีกว่า แล้วถ้าชีวิตยังมีโอกาสที่จะได้แต่งเพลงที่สี่อยู่เนี่ย <laughs> เองจะแต่งเพลงอะไร
แอบชอบเลขนี้จังเลย
ชอบเลขอะไร
อ๋อเลขสี่
คนมักเสีย อ๋อเลขสี่
เลขนำโชค
อ๋อ
โอเคแล้วทีนี้คิมมี่กับโจเนี่ยเรามาคุยเรื่องสี่กันดิ ไม่จะมาคุยเรื่องเพลงที่สี่
อ๋อโอเค
แต่ยังเป็นแนวเพลงอีสานอยู่
ใช่ครับมีความเป็นอินดี้อีสานอยู่ครับ
เราถามเขาหรือยังนะว่าเขาเกิดที่ไหนยังไง
เออเนาะ
นั่น
คุยตั้งนานไม่ถาม ผมเป็นลูกครึ่งครับ
โอ้ยครึ่งอะไรจ๊ะ
บุรีรัมย์แอนกำแพงเพชร
อ๋ออันกำแพงเพชรนี่เขาว่าภาษาอย่างกำแพงเพชร
เป็นบ้านเล่าเนี่ยแหละกำแพงเพชรบ้าน
กำแพงเพชรอ๋อที่ถามว่าเป็นอย่างเพราะว่าบางเทือกำแพงเพชรก็สิว่าแบบเกิ้งๆกับออกแนวไทยๆแต่ว่า
ทักทายคนที่บ้านเป็นภาษาบ้านเกิดหน่อยลูกเอ้ย
ผมคนหลายภาษานะครับ
เอาลองดู
ลองดูอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ลองดู
อันนี้เลิกเมาแล้วนะครับอันนี้ขอเป็นคนปกติแล้ว
คนปกติโอ้ยเมื่อยแล้วเนาะ
สวัสดีครับ จุงกะนุแมะแซมไซนะฮะผมโก้เบญจภัทรนะฮะกวานเจ้าสตะเปลงบุรีรัมย์แต่ก็เป็นลูกเครื่องอีสานน้ำนะครับลูกเครื่องกำแพงเพชรบ้านวังชะโอนบึงสามัคคีนะครับฝากเป็นกำลังใจติดตามผลงานเพลงของผมน้ำเด้อ
แปลหน่อยลูกแปลหน่อยแปลหน่อยแปลหน่อย
ตะกี้ภาษาถิ่นก็แปลว่าอ๋อจุงกะแปลว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมชื่อโก้เบญจภัทรลูกหลานคนบ้านตะเปล่ง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยประมาณนี้ครับ
เห็นไหม
ไม่กล้าพูดยาวเดี๋ยวจะแปลเองไม่ถูก
มันทำสคริปต์มาแค่นั้น
และช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ที่เรียกว่าทอล์กกับกูรู กูรู มีความรู้สึกว่ามีความรู้ก็ตรงนี้แหละ
เวลามันหมดมึงเพิ่งจะมาบอกว่าเบรกอะไร <laughs> มันมั่วที่ ปกติเปิดรายการมาเขาต้องบอกว่าทอล์กเมื่อก่อนสมัยจัดรายการแรกๆมันยังทำแบบนั้นอยู่
สวัสดีค่ะและเข้าสู่ในช่วงสองของรายการในช่วงของทอล์กกับกูรูกูรูแต่ตอนนี้คือในช่วง
หมดเวลา
ในช่วงท้ายของช่วงที่สองก็คือกูรูกูรู
อ่ะเมื่อกี้ที่เราเล่นกันเพลงอะไรนะ
ลืมไปแล้ว
เอาลืม ฟาด
ต้องอายดอกเด้อน้องไม่ต้องอายเด้อ
ไปฟัง MV เต็มๆกัน
ให้ฟังเลยสิ
ให้ฟังไปเลย
อยู่ใส่ น้อง พี่นี่นำหาน้อง บ่เห็นปองไปตกใส่ หรือเจ้าลืมคนไกล บ่ห่วงใยดอกทางอาย หมายสิไปแต่งน้องน้ำตาน้องบ่หอดไง พี่บ่ควรบ่อนใด ไผมาเสื่องเจ้าไว้ ให้ทางอาย แม่นคุณมองเด้อละนางเอ้ยฮะโอ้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 ยนั่นละนะ โอ้ยเฮเดนางคิดถึงน้องน้ำตาไหลน้องเห็นตาห้อยความเก่าจะลาจากบ้านไปจอยบ่มาพี่บอกกล้าละทำท่าตัดใจพี่บอกกล้าละทำท่าตัดใจย้อนบ่ลืมคนไข้ห้องให้น้ำนองโพดแทลาไปบ่เห็นหอดข้าวโพดแทลาไปบ่เห็นหอดข้าวเปลี่ยนน้ำหาเจ้าละนาตั้งยังคืนคนเมาพื้นเจ้าไปอยู่ทางไกลพี่สิน้ำหาใส่ให้อวยกลับคืนบ้านทำงานหาเงินมาแต่งถือหรือแพงบ่เคยว่าจะคำเป็นอย่างน้องจึงกล้าทำมาเหยียบมาย่ำหัวใจของชายหนีไปน้องก็บ่สั่งซ้ำโถคนงามหัวใจพี่จะวายอ่อนซ้อนน้องเป็นตาหนายอ่อนซ้อนน้องเป็นตาหนายเคยรักจะตายจะกล้าทำได้ลงไปดงแล้วเจ้าลืมหอดแนวข้าวเหนียวข้าวกำเจ้าลืมหอดจำปลาแดกยามหนาวปวดเจ้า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 ในสงพีได้ลาคำเคยโตว่าจาละบ่มีหยังรองก้อมแทลาคือดีได้เข้าหนึ่งก้อมแทลาคือดีได้เข้าหนึ่งพี่ดึงเจ้าไว้ละใจเจ้าบ่หาเลี้ยวเบิ่งฟ้าละมืดบ่สดใสจักเจ้าไปตกใส่บ่ห่วงใยทางนี้บทดีกลายเป็นบทโศกน้ำเมาต้นโจกพี่กินเป็นไอ คอแข็งย้อนน้องจากไปกินเป็นกระใสพ่อได้เป็นยาน้ำตาพี่ไหลอย่าห่วงคนหลอกคนลวงเหตุให้มีน้ำตากาถ้าเจ้าไปแล้วกลับมาถ้าเจ้านั้นกล้ากลับมาพี่สิซับน้ำตาที่ไหลมาให้เธอไปเด้อน้องแม่นไอสิมองกายสาทางพี่ให้หนีไปพุ่นทางเพิ่นห่างแฟนพี่บอกแค่น่ะเครื่องคุณดวงใจพี่บอกแค่น่ะเครื่องคุณดวงใจหีไปสาคนไข้อย่าอาไลทางอายใครเป็นแป้วเสียดอยู่ในใจพี่ใครเป็นแป้วเสียดอยู่ในใจพี่เจ้าหนีบ่มุมไปแล้วขึ้นมาพี่ส สิอาแขนฮับดวงใจให้เจ้ากลับมาได้บ่ต้องอายเด้อน้องบ่ต้องอายดอกเด้อน้อง